นี้หน่อยค่ะ
ครับผมงานวันนี้นะครับก็เป็นงานครบรอบ สิบห้า ปี Happy Birthday สิบห้า ขวบของสยามพารากอนนะครับผม
<laughs>
จริงก็คือเราสองคนมาตั้งแต่เด็กเลยพารากอน
ใช่ครับผมก็
ใช่ครับ
เหมือนกับว่าโตมาพร้อมกับสยามพารากอน
ใช่เลยครับ ก็ครบวงจรมาก ๆ ที่นี่นะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ไว้ครบรอบปีที่ สิบหก เดี๋ยวจะมาด้วยใหม่นะครับ
มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับอ่าที่นี่บ้าง
ที่นี่บ้าง
โหเยอะอะ
เรียกได้ว่าทุกความทรงจำเลยนะ
ตอนแบบ ทุกความทรงจำเลยแอบมากับสาวบ้าง
นันนันนันนา
ล้อเล่นนะครับ สมัยละอ่อนฮะ
<laughs>
ก็มากินข้าวมาช้อปปิ้งฮะ
เหมือนกับว่าใช่ความทรงจำกับครอบครัวมากับครอบครัวก็ก็มาที่นี่นะครับผมมากับเพื่อนก็มาที่นี่
อืม ใช่มาเพราะต้องมาเรียนด้วยครับ ที่นี่ก็มีเขาเรียกว่าแหล่งรวมการศึกษาเลย เรียนพิเศษเยอะมาก
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
จริงๆนี่จริงๆแทบจะเป็นอีเวนต์แรกๆว่าที่แบบออกคู่กันแล้วแบบมีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้
สำหรับปีนี้นะครับ
ในในในช่วงนี้ที่พอเกิดเหตุการณ์โควิดที่ผ่านมาผมถึงบอกว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันครับ แล้วก็ผมกับพี่สิงห์เนี่ยไม่ได้ขึ้นอ่าไปออกงานคู่กันสักพักหนึ่งละก็ถือว่าเป็นงานนี้เลยครับผมใช่ครับ
เพราะก่อนหน้านั้นจะเป็นแฟนโทเปียซึ่งแฟนๆหลายคนก็ก็พลาดแฟนโทเปียไปนะครับผม
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
งานนี้ถือว่าเป็นงานที่ใครก็มาก็ได้แล้วก็ก็เป็นงานแรกสุดแล้ว
อืม
เห็นแบบนี้เราชื่นใจเลยนะ แฟนๆเยอะมาก
ครับ
ชื่นใจแต่ก็แอบเป็นห่วงเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ใช่ก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าข่าวโควิดก็กำลังน่ากลัวขึ้นใช่ก็อยากจะให้พวกเขาดูแลตัวเองกันให้มากขึ้นด้วยครับ
กลับมาอีกแล้วอ่ะ
อืม
อืม
เพลงโชว์อะค่ะที่เลือกมาโชว์วันนี้
ก็ยังคงเหมือนเดิม
วันนี้เหรอครับ
ใช่โชว์วันนี้ของผมใช้เพลงคิดแต่ไม่ถึงก็ส่งความคิดถึงไปให้แฟนๆเนี่ยแหละครับผมแล้วของพี่สิงห์ล่ะ
ของผมเนี่ยก็จะเป็นเพลงเป็นเพลงเป็นแฟนหรือแค่แทนเขานะครับผมของโปรเจกต์
เพลงในโปรเจกต์ อ่า
Love Stranger ของพวกเรานะครับผม
Love Stranger ครับผมใช่ครับ
เคยคุยกันไว้อยู่แล้วว่าเออเราสนใจจะเอาเพลงในโปรเจกต์เราเนี่ยมาสลับกันร้องเป็นร้องเป็นเป็น
อืม
part คู่ไหมอะไรเงี้ยครับ
ใช่ เดี๋ยวไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวรอบหน้าจะมีเห็นผมกับพี่สิงห์เป็นแบบนิวจิ๋วบ้างครับผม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 
ร้องเพลงคู่กันบ่อยแบบนี้ blend กันได้ดีหรือยังเวลาโชว์
ปกติเราก็จะหันไปมองหน้ากันแล้ว
โอ้ย รู้เลย
จำเนื้อไม่ได้จำเนื้อไม่ได้ทำไงดีอะไรเงี้ย
เราจะค่อนข้างมีสัญญาณที่รู้กันครับว่าโอเคตอนนี้อีกคนนึงต้องช่วยละอะไรเงี้ยครับ
อย่างเช่นยังไงบ้างบอกได้ปะ
ผมอะเวลาผมร้องเพลงกับพี่สิงห์ผมจะมองปากพี่สิงห์ตลอดนี่คือสิ่งที่ทำมาตลอดเลยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาคือถ้าผมเห็นเขากระตุกนิดนึงอะผมจะรีบรีบเอาไมค์ขึ้นแล้วอะไรเงี้ยครับใช่อันนี้อันนี้เป็นทริคของผมนะส่วนพี่สิงห์เนี่ยส่วนใหญ่เรามองตากันพี่สิงห์ก็จะรู้แล้วว่าผมก็ไม่ไหวเหมือนกันอะไรเงี้ยครับอืม
ขมุบขมิบเมื่อไหร่ก็คือแบบต้องสวน มองตามองตาครับ
แล้ว
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะเจอชงหนักมากหลังจากที่ชงกันเองบ่อยแล้วเจอคนอื่นชงบ้างเป็นไงไปไม่เป็น
<laughs> วันนี้พี่พิธีกรเขาชงเข้มมากเลยครับผมพวกผมแทบไม่ต้องทำอะไรกันเลย
โหดมาก พี่เขาเก่งมากคิดทันได้ยังไง
<laughs> มาก เอาซะ <laughs> โดนตบมุกซะเอ๋อไปเลยครับ
ข้อมูลเขาแน่น
<laughs> ข้อมูลเขาแน่น
ไม่เพราะว่า มันไม่ใช่แค่ข้อมูลนะสิครับคือประเด็นคือ
มุกด้วย
เราพูดอะไรไปเขาสามารถแบบเฮ้ยเขาพลิกแพลงได้เขา
พลิกมาชงได้หมดเลย
คิดคำได้อะไรเงี้ยถือว่าเก่งพี่เขาเก่งมากจริง
เก่งมากเก่งมากครับชอบอะไรแบบนี้ครับสนุกดีครับ
เก็บกลับบ้านได้หลายมุกเลย
เก็บกลับบ้านได้หลายมุกเลยผมชอบมากไอ้ที่สี่กับห้าอ้าวคิดเกินพี่น้องเนี่ยโอ้โหอันนี้ดีมาก
คือมุกแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเล่นผิดจังหวะอ่ะก็แป๊กนะก็จะเงียบนะแต่ว่าพี่เขาจังหวะพี่เขาดีนะดี
ก็จะเงียบได้อยู่ จังหวะพี่เขาดีจังหวะพี่เขาดี ครับผมขอบคุณพี่มากๆด้วยวันนี้ทำให้แฟนๆสนุกยิ่งไปกว่าเดิมครับผม
<laughs> ใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้พูดคุยหรือว่าไม่ได้พูดอ่ะไม่ได้คุยกันสองคนแล้วก็มีแบบออกงานแบบเนี้ย
อ่าสักพักแล้ว
นานแล้วบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราพอห่างหายไปนานเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะไรเงี้ยครับ
อืม ปกติขาประจำชงจะเป็นพี่คิวนะฮะรอบนี้ก็ได้พี่เขามาช่วยด้วยครับอืมครับ
อืม
เห็นวันนี้เป็นวันรวมพลครั้งแรกหลังจากโควิดเลยที่
ใช่ครับแล้วก็พอดีวันนี้เนี่ยมีประเด็นอยากจะพูดกับแฟนคลับสักสองสามเรื่องครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้ก็ถือโอกาสที่ดีรวมคู่ไปเลยนะครับนานๆทีด้วยครับแฟนๆคงคิดถึงครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนตอนแรกก็เหมือนเมื่อเมื่อคืนคุณทักมาใช่ปะ
อืมใช่ใช่
แล้วผมเปลี่ยนไลน์แล้วแบบว่าไลน์หายก็ยังไม่ทันอ่านเลยอืมแล้วก็
อืมแต่ตกลงกันไว้แล้วครับว่าเดี๋ยวจะมา
ตกลงไว้แล้วว่าเอ้ย
รวมคู่กันสักหน่อยครับ
ต้องคุยอะไรสักหน่อยแหละ
น่า
หนึ่งในนั้นคือเรื่องรับศึกใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่าเป็นยังไง
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะฮะ อาจจะพูดนิดนึงก็จริงๆไม่มีอะไรมากครับอยากจะขอบคุณด้วยสำหรับแฟนๆทั่ว ทั่วทุกพื้นที่เลยที่มีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้แต่ว่าก็อย่างที่ผมกับพี่สิงห์บอกไปนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมาจนถึงช่วงนี้เนี่ยการใช้เงินเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนให้มากกว่าเดิมนิดนึงนะครับคือเราไม่ห้ามเลยเราดีใจและเราประทับใจมากที่แฟนๆทำให้แต่ว่าก็ช่วงนี้นะครับอาจจะต้องจับจ่ายใช้เงินกันวางแผนกันให้ดีด้วย เพราะว่าพวกผมก็เป็นห่วงพวกคุณด้วยใช่ไหมครับยังไงก็ดูแลวางแผนการใช้เงินของตัวเองให้ดีด้วยนะครับ
เรารู้เม็ดเงินแล้วใช่ไหมในการที่จะใช้รับตึก
อะไรนะครับ
เรารู้เม็ดเงินแล้วใช่ไหมที่ใช้ในการรับตึกนะ
มีคน
ในจำนวนสุทธิอ่ะเราเราไม่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสุทธิมันเท่าไหร่
ผมมีเพื่อนไลน์มาบอกบอกจำนวนครบเป๊ะยันบาทเลยยันหน่วยเลยหลักหน่วยเลย ผมเลยรู้ยอดเต็มๆแล้วนะฮะค่อนค่อนข้างตกใจนะครับก็เลยอยากจะคุยกับแฟนคลับสักสองสามเรื่องครับ
จังหวะที่เห็นครั้งแรกคือตาลุกแบบว่าอื้อ
ก็ของตัวคริสเองคิดเห็นใน Instagram ที่มีรูปเขาแท็กมานะครับก็ตกใจมากว่าทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอครับ